อ่ะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าปิดกล้องมาแล้วเป็นไงบ้าง
ปิดกล้องแล้วเป็นไงบ้าง ยังรู้สึกคิดถึงอยู่เลย
คิดถึงคิดถึงบรรยากาศการออกกอง
ใช่
เหมือนเดิม
เราถ่ายไปประมาณ ยี่สิบห้ากว่าคิว
สิบห้าคิวครับ
เร็วมากเร็วมากครับ
อืม
แต่ว่าก็รู้สึกว่ากองนี้คือต้องบอกว่ากองเนี้ยรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆตั้งแต่แบบเคยเล่นมาเลยพี่ใหม่เก่งมาก
ใช่
ใช่พี่ใหม่เป็นไง
พี่ใหม่ก็คือพี่ใหม่อ่ะแบบ เก่งแล้วก็ทำทุกอย่างเร็วทำให้เราอ่ะจะต้องทำการบ้านเยอะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราแบบพลาดไปนิดหนึ่งเนี้ยทุกอย่างจะแบบมาติดขัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่ใหม่เก่งแล้วเนี่ย
ใช่
เขาสอนให้เราแบบว่าพยายามที่จะแบบทำให้เราเก่งตามไปด้วย
ด้วยความมันเป็นพีเรียดมันละเมียดแค่ไหน
วิละเมียดมากซีนพี่ใหม่อ่ะ
detail เยอะมากครับ
detail เยอะมากครับความสวยงามทั้งเรื่องของภาษาการพูดและมุมมองของการเล่าเรื่องและภาพที่จะออกมา
นอกจากเรื่องแบบภาพเรื่อง ซีนอะไรต่างๆแล้วเรื่อง acting ก็ต้องละเอียดมากขึ้นด้วยเพราะว่าแบบว่าคนสมัยนั้นเขาต้องพูดยังไงแบบทำการแสดงยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
นี่
เอ่อ acting coach แม่
อืม
ด้วยครูแอลมาให้
ครูแอล ใช่
อืมอืมอืม
acting coach แล้วก็พี่ใหม่ก็ช่วยดูด้วยคือจะได้กลิ่นไอความแบบสไตล์พี่ใหม่ความแบบ
ครับ
อ่า
detail อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สนุกมากอยากดูแล้วคือทุกซีนสวยมากอยากดูแล้ว
อยากดู
อืมอืม
เหมือนกันครับ
ที่จริงพอจบแล้วมันมี
ต้องครับ
skill อะไรติดมามาด้วยความที่มันเป็นพีเรียดมันก็ต้องแบบคนนึงก็ต้องเชื่องช้าและภาษาอีกมันมีติดมานะวันนี้มา
ที่อย่างชัดๆเลยนะแปลว่าเรื่องบุคลิกภาพเพราะว่าอย่างแก้วตาเนี่ยรับบทโดยเบ้บซึ่งต้องไปเรียนรำ
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วท่าทางหรือว่าอากัปกิริยาเนี่ยมันเปลี่ยนเรามาก
อืม
จนกระทั่งบางทีเราก็ลืมไปว่า มีคนทักว่าทำไมเรานั่งหลังตรงจัง
อ่า
เราก็เลยบอกว่าหรอ
ยังไงยังไงใครเรียกยังไงยังไงยังไง
ทำไมเบ้บนั่งหลังตรงจังเบ้บก็เลยบอกว่า
อ๋อ
หรอ
เออเอออืม
เราต้องหลังแอน
เอออันนี้มันหนังแอนเออ
เราต้องหลังตรงหลังตรงใช่ครับมันบอกว่าเออว่ะ
นี่คนนี้
ก็จริงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองจะนิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ยืดขึ้นเพราะว่าต้องไปเวิร์กช็อปยืดต้องไปนั่งพอเป็น
อืม
เจ้าขุนเนาะเออพอเป็นแบบว่าเจ้าขุนนายก็ต้องแบบมีการแบบวางตัวที่มันนั่นมากขึ้นก็รู้สึกว่าตัวเองนิ่งขึ้นสุขุมขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอายุด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
เฮ้ย
ทำไมนิ่งขึ้น
อ๋อใช่
เออ
ใช่ครับซึ่งมีนี่ด้วยตลกมากผมลงใน
อืม
X ไปแล้วคือมีวันหนึ่งเลิกกองที่ชั้นไทยเซเว่นอะแล้วก็
เออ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 
ติดพูดสั่งเขาเวฟของ
อ่ะ
เขาถามว่าเวฟไหมเวฟขอรับ
เออ เรียบร้อยขึ้นมาทันที
เวฟขอ
พูดคำว่าขอรับแล้วเขาก็มองแล้วก็
เวฟขอรับ
อ่ะครับ
จ้ะ
อ่า
จ้ะแล้วเขาตอบว่าอะไร
ที่บ้านสอนมาดี
จ้ะ
ได้เจ้าค่ะ
เออ เออ
มันติดจะพูดทั้งวันอ่ะใช่
เออ
ใช่
เบาๆ
นี่แหละเรื่องราว
อืมอย่างพอมันถ่ายจบแล้วมันคิดว่าเรื่องนี้มันน่าติดตามไงหมายถึงพอเราได้อยู่กับมันมาแล้วปั้นมันจนปิดกล้อง
อืม ความน่าติดตามของแบบจากที่เราปิดกล้องมาแล้วนะครับเบ้บรู้สึกว่าอ่าจากที่ pilot ที่ทุกคนเห็นไปอ่ะอันนั้นน่ะเบ้บมองว่ามันเล่นอะไรไม่ได้ มันเบบมองว่ามันเป็นแค่แบบเหมือน สิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องราวทั้งหมด แล้วหลายๆคนอาจจะกลัวการ jump scare กลัวแบบว่าออกแนวว่าแบบมันเป็นหนังผีหรือเปล่า
อืม
เบบบอกเลยว่ามัน friendly สำหรับทุกคนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในการที่ซีรีส์เราเนี่ยผสมผสานวัฒนธรรมต่างๆที่มีความเป็นไทยนาฏศิลป์ไทย แล้วก็เรื่องราวของแบบว่าประเพณีด้วยอืมผมว่าน่าติดตามตรงนี้เลย
ซีรีส์เรื่องนี้ทำมาจากนิยายอสงไขยซึ่งเป็นนิยายที่ทุกคนรักมากๆมีแฟนคลับเยอะมากๆเราก็อยากทำออกมาให้ดีแล้วด้วยสิ่งที่ทำออกมาพี่ใหม่ตีความออกมาเป็น romantic comedy ที่มีความพีเรียดซึ่งซึ่งมันออกมาได้น่ารักมากและกลมกล่อมมากก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับ
ครับ ใช่
อืมอย่างพอคนดู pilot แล้วมันเขาคาดหวังแล้ว เนื้อหาจริงๆมันจะดูแบบ อะไรกว่านี้ไหม
เกินหวัง
ยังไงยังไงมันให้หวังได้ไหม
ใช่มันเกินไปเยอะ นะ
ให้หวังได้ไหมหรือว่ายังไง
ต้องมีความหวังก่อนต้องหวังครับผม
เออเราเล่นเองเรารู้สึกได้ไงว่าในเนี่ยแหละความหวังครั้งใหม่
รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราเล่นไปดีกว่าตอน pilot เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
เออ
เยอะมาก
อ่ะตอนนี้เสียงในหัวมันคิดยังไงว่ามันดียังไงมันเสนอออกมาเสียงในหัว
ใช่
คือด้วยด้วยกลิ่นอายความรักของคุณพระนายกับแก้วตาเนี่ย
เสียงในหัวยาวมาก
อืม
ใช่เล่าเรื่องเป็นหัวเล่าเรื่อง
เออเล่าเรื่อง
ความรักของคุณพระนายกับแก้วตาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มัน อบอุ่นแล้วมันน่ารักมากเวลาแบบ
อืม
เออ
BillyBabe รู้สึกในตัวละคร
เออ
จริง
เขารักกันแบบว่า มันมีแต่ความรักที่ อบอุ่นนะ
อินนะเขาอินนะเพราะว่าวันวันปิดกล้องวันสุดท้ายอ่ะ
เออ
โอ้
ถ่ายซีนสุดท้ายแล้วมันเป็นซีน in love กันอ่ะแล้วเขาเขาอินจนเขาร้องไห้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มัน off scene มันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่ามันคิดอยู่ในใจว่ามันเป็นซีนสุดท้ายที่เราจะ
อืม
ได้เป็นเขาแล้วนะ
ใช
เป็นซีน่สุดท้ายที่เราเป็นตัวแทนในการที่แบบถ่ายทอดเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่เงี้ยมันเลยรู้สึกว่า
เออ่
เราอยาก เราอยากเล่นมากกว่านี้เพื่อให้แบบว่าตัวละครเขามีชีวิตมากขึ้นอีกเรื่อยๆ
อืม อืม
แสดงว่าจริงๆบิลลี่ก็เอาเขากลับบ้านไปด้วยเหรอ มันมีติดกลับไปไหมหรือว่าไง
เออบิลลี่กับคุณพระนายนอนกอดกันทุกคืนครับ
อะไรนะ
จบบิลลี่กับคุณพระนาย
บิลลี่กับคุณพระนายนอนกอดกันทุกคืน
นอนกอดกันทุกคืน
ก็คือคนคนเดียวกันเหรอ
ใช่ผมเล่นเป็นคุณพระนาย
ไม่กอดใครไม่รู้แล้วนะ
เออ อันในเรื่องไม่กอดกันเหรอหรือว่ายังไง
พูดไปเรื่อยนะ
คุณพระนายเป็นผี
อ่ะเมื่อกี้บอกไม่มีผี
เออ ไม่เป็นวิญญาณน่ารัก
อ๋อไม่ใช่น่ารักน่ารัก
วิญญาณโปร่งใส
เนี่ยเนี่ยวิญญาณเนี่ยเนี่ย
วิญญาณเอาเป็นวิญญาณ
ผมเล่นเป็นวิญญาณ
ใช่
อ่า
น่ากลัวไหม
อ่านะอ้าว
กลับมากลับมาหลุดเฟรมหลุดเฟรมเนาะ
อ๋อหลุดไป
อ่าแล้วเราเป็นยังไง
วิญญาณโปร่งใสเขาเป็นวิญญาณโปร่งใส
เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณเป็นผี
สงสัยเลยเหรอ
โปร่งใส
แห่
ใช
แพ้แพ้ด้วย
่ น่ารัก
แห่ด้วยมีแห่ด้วย
อ่าอ่าแล้วเราเป็นไงบ้างเราติดไหม character
เออ เราก็เราก็ติดตนติดเชิดแล้วก็
ติดเชอะ
ติดวิกด้วย
เออ
ติดวิกจริงติดวิกจริง
ติดวิกเอาผมยาวๆนะ
<laughs> ผมยาวผมยาวผมยาวบางวันก็รวบบางวันก็ปล่อยบางวันก็มวย
เฮ้ย แต่ผมชอบนะผมผมชอบตอนเขาติดวิก ผมอยากเขาติดวิกตลอด
ทำไมอ่ะ
ผมสวย
อ่ะแล้วเวลามันมันต้องเข้าฉากถ้ามันต้องเข้าฉากแบบ
โอ้โห
โอ้มันก็
เออ
พอ
มันก็ไปอยู่บนหน้าเขาอะ
เอาเหรอ
ตอนหอมตอนแล้ว
เออ สระบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กาวฉ่ำ
<laughs>
หลายซีนแล้วที่ที่คุณพระนางหอมกันนะ
แต่ว่าต้องทำยังไงหอมเสร็จเราต้องยิ้ม
แก้วตาหอมเหลือเกิน
เออ
แต่แต่เสียงในหัวคือ
โอ้ยเหม็นมากโอ้โห กลิ่น
กลิ่นกาวเนาะ
ไม่แกไม่แกไม่ฉันเข้าใจที่แกบ่นเพราะว่าฉันก็เหม็นเอง
โอ้ยอยู่ที่หัวไงแล้วมัน
มันมัน
แสดงแสดงว่าเบฟก็มีปัญหากับการจิกวิก
คือถ้าถ้าสมมติว่าเริ่มกองแปดโมงเช้าเนี่ย ทุกคนอ่ะจะเริ่มแต่งกินข้าวเสร็จอ่ะแปดโมงครึ่งเริ่มเริ่มแต่งใช่ไหมแต่เบฟอ่ะเริ่มแต่งพร้อมกันแต่เบฟจะได้ถ่ายซีนที่สาม
ใช่
เบฟไม่เคยถ่ายซีนแรกเลยถ้าถ้าวันไหนติดหกแล้วเบฟก็ต้องใส่ทั้งวัน
ใช่
ใส่ทั้งวันยาวไปยันแบบว่าสี่ทุ่มก็มี
จริง เก่งมาก จริง
แต่เราไม่เป็นไรเราชอบอยู่แล้ว
เฮ้ยกิน
ไม่ถึงเราชอบยังไง ชอบแบบอย่างนี้เหรอ
มันเหมือนมีใครกระชากหัวให้รู้สึกมีสติตลอดเวลา
อ๋ออ๋อ
ดึงตึงเลยครับดึงตึง
อ่า
ดึงตึงเลย
แต่มันไม่มีมันไม่มีผลต่อการแสดงหรอกเพราะมันต้องมีความกังวลแล้วมันแบบ
มันตึง
มันมันขึง
อ๋ออาจจะมีบ้างเล็กน้อยแบบสติปัญญาอาจจะแบบหายไปบางช่วง
รอดูในซีรีส์ครับว่าจะเป็นยังไง
อ่า
รอดูในซีรีส์เป็นไง
ไม่แต่มันตึงจริง
จริง
แล้วมันยากมาพอมันพอวิกมันตึงมันต้อง project หน้าให้ดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าภาษาปัจจุบันก็คือแบบอ้อนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคือตาโตตลอดเลยครับว่าโดนดึง
อ๋อไม่ต้องไปเกาหลีเหรออย่างเงี้ย
มัน ไม่
ใช่ไม่ต้อง
เหรอ
ต้องไม่ต้องเราอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
เกาหลีตึงเลย แบบตึงเลย
เออเออ
เออ
อาจจะเป็นผลดีแต่ว่าเราต้องห้ามลืมยิ้มถ้าเราไม่ยิ้มเราจะเป็นคนเหวี่ยงทันที
จะดูวีนเหรอ
แล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยพี่
ซึ่งในเรื่องเราต้องทำตัวน่าสงสารนะ
เราต้องทำตัวนักศึกษาเราก็ต้องยิ้มเบา
เพราะเราเป็นนายเอกเราไม่ได้เป็นนางร้าย
ๆใช่
เออ
ซึ่ง
ผมยาวด้วย
นาฏศิลป์ไทยเขาสอนยิ้มในหน้าอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
อ่ะตอนนี้สมมติอ่ะลองสาธิตที่เราจิกวิกอยู่แต่ต้องยิ้มแล้วก็ต้องแบบว่า
ครับผม จิกวิกอยู่
ทอดสะพานให้เขาว่าเอออ่ะทำไงทำไง
อ่ะเราสะพานเราสะพานอ่า
จิกวิกอยู่จิกวิกอยู่ด้วย
ต้องจิกวิกอยู่ตาโตด้วยตาโตเออ
อารามล
อ่ะลำลำด้วยตาโตด้วยตาโตด้วย
เออ อันนี้อ่ะแป๊บนึงพี่ก็ถามตรงๆเลย อันนี้เราจะทอดสะพานหรือเราจะสิ่งเขาลูกดูหน้าเราเหมือนจะยิ้มเลยลูกเบฟเบฟสิเบฟเราเป็นนาง
ตาตาตาแบบเนี้ย
ำทุกคน
เป็นนายเอกต้องยิ้มด้วย
ทุกคนฟังนะการนาฏศิลป์เนี่ยสมัยก่อนอ่ะเป็นการรำระยะไกลเปรียบเสมือนเปรียบเสมือน on stage สมัยนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่าง
อ่า
ใช่
มันต้องชัดเวลาเราเขินเนี่ย
อ๋อ
ไกลๆต้องไกลๆใช่
อ๋อแสดงว่าบัตรบัตรห้าร้อยเห็นแน่นอน
เห็น
นู่น
เออ
นู่น ใช่ ถึงนู่น
เออ
แล้วเวลาเวลาแต่งหน้าแบบว่าเครื่องเต็มนะ เวลาเจอหน้าเขาทีไรนะ
โอ้
reaction แรกอ่ะไม่ใช่คำว่าสวย
จะเป็น
ว่า
อุ้ย
แป๊บนึงตกลงใครเป็นผี พี่พี่เริ่มงงแล้วนะบิลลี่กับเบฟ
ไม่ใช่คำว่าสวย
คุณว่านายเป็นวิญญาณจะตกใจ
เอาเหรอ
ชีชีจะอุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ
อ๋อ
มันจึ้งไงมันแบบ
เออต่างคนต่าง
แล้วก็เกานิดนึงแล้วค่อย
มันเข้าตาเพราะว่าในเรื่องามฉุยฉาย
เออ
แบบสีขาวหน้าขาวอะไรเงี้ย
เออ
หน้าฉันคอใครอย่างเงี้ยเออ
อืม ตอนแรกก็เป็น
ใช่ใช่
โรแมนติกตอนนี้คือเป็น comedy
มีมีความ comedy ในเรื่องด้วยครับผม
ไง romantic comedy
เออ
period น่ากลัวนิดๆน่ารักหน่อย
อืม เราจะได้ดูไอ้คนเนี้ยตัวต่อไปยังไงไอ้ตัวอย่างตัวต่อไปอ่ะ
ตัวอย่างตัวอย่างตอนต่อไปไปว่า สิ้นเดือนตุลาเนี่ย ทุกคนได้รับชมกันแน่นอน ตัว
ๆใช่
Official Trailer แล้วก็สำหรับอสงไขยเนี่ย สิ้นเดือนตุลาทุกคนจะได้ดูกันแน่นอน
แสดงว่าภาพ BillyBabe จะเปลี่ยนไปเลย
ใช่จากเป็น
เพราะอย่างในลางสังหรณ์ก็จะแบบนึง
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษห้าวตอนนี้ก็จะเป็นว่าหนุ่ม green flag ที่หลงรักคนนี้สุดใจ
โอ้
เขาจับเขาจับ
เห็นจ้ะเห็นเหมือนกันจ้ะอืมไม่ห่วงตัวเลยเหรอ
พอแล้วเดี๋ยวเราจับสัมภาษณ์ดีกว่า
เออ
นะฮะ
อ่ะฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่ ปลายปลายพฤศจิกาป่ะ
ประมาณต้นพฤศจิกาปลายตุลา
ต้นพฤศจิกา
อ่า
อาฝากนะ
ฝาก ครับผมฝากซีรีส์เรื่องอสงไขยด้วยนะครับซีรีส์แนว period romantic comedy น่ารักอารมณ์ดี
ถูกต้อง
ใช่ครับของ BillyBabe เรื่องใหม่ครับผมได้พี่ใหม่กับคุณสัญญาเป็นผู้กำกับนะครับก็สามารถติดตามได้เลย
ครับผม เร็วๆนี้ครับ สิ้นเดือนตุลาเจอกันครับ
อ่าครับขอบคุณครับเดี๋ยวงานหน้าเราค่อยมาจิกเรื่อง เอ็น ซี กันแค่